นุศราร่วมทีมไดมอนด์ฟู้ดลุยไทยแลนด์ลีกเลก 2 ไดมอนด์ฟู้ดเปิดตัวมือเซตทีมชาติไทย จะเข้ามาร่วมทีมในการแข่งขันไทยแลนด์ลีก 2021 เลกที่ 2 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับไดมอนด์ฟู้ด VC ยืนยันคว้าตัวนุศราต้อมคำมือเซตทีมชาติไทยเข้ามาเสริมทีมในการแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 ฤดูกาล 2020-21 เลกที่ 2 นะครับไดมอนด์ฟู้ดทำผลงานในการแข่งขันไทยแลนด์ลีก 2021 ในเลกแรก ด้วยการจบอันดับที่ 3 จากผลงานชนะ 5 แพ้ 2 มี 15 คะแนนนะครับ ดังนั้นไดมอนด์ฟู้ดยืนยันว่านุศราต้อมคำจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีม ลุยศึกไทยแลนด์ลีกเลกที่ 2 ที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 6 มีนาคม 2564 นี้นะครับสำหรับนุศราไม่มีชื่อลงแข่งขันให้กับทีมใดเลย ในช่วงไทยแลนด์ลีก 2021 เลกแรก ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายเข้ามาร่วมทีมไดมอนด์ฟู้ด ซึ่งในช่วงเลกที่ 2 และเธอเองได้ผ่านประสบการณ์การเล่นในไทยแลนด์ลีกมาแล้ว ทั้งกับ กระทู้ภูเก็ต ไอเดียขอนแก่น และนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซี ไดมอนด์ฟู้ดวีซีจะลงสนามเกมแรกในเลกที่ 2 ไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 ฤดูกาล 2020-21 นะครับ ก็จะพบกับโปรเฟก VC ในวันที่ 6 มีนาคม 2564 เวลา 18 นาฬิกานะครับ ที่อาคารกีฬานิมิบุตรกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่แฟนๆวอลเลย์บอลสงสัยกันนะครับ ว่านุศราจะเข้าร่วมกับทีมไหน ก็นี่ก็ทราบแล้วนะครับสำหรับนุศราต้อมคำ ทีมเดียวกับไดมอนด์ฟู้ดก็จะมีออนอุมา ซึ่ง ถือว่าเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ